สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ วันที่ 14 นะครับมกราคม 2569 นะครับ แนวทางเมื่อวานลาวสตาร์ของเราหลุดนะครับพี่ๆ <coughs> วันก่อนมาตัวเน้นตัวเจาะเนาะวันนี้หลุด ผมให้ 4 กับ 7 นะครับ ผลที่ออก 88 88230 นะครับ ก็ของเราหลุดไปนะครับ VIP นะครับให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 20 2 0 0 202 กับ 71 นะครับ 3 ไม่มาเนาะท่านใดเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 71 นะครับ ก็เน้น 73 เนาะเข้ามา 71 นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกแนวทางนะครับที่ผมแนะนำนะครับเนาะ ว่าท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายรูดในรอบ VIP นะครับให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับ แล้วเลือกตัวเด่นเนาะตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดในรอบนี้ เมื่อวานนี้ท่านใดเลือก0นะครับมา ท่านใดเลือก2นะครับมานะครับ ก็ถือว่ามา 2 ตัวเนาะเมื่อวาน ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับพี่ๆ ส่วนในวันที่ 14 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันนี้ขอให้ปังๆเนาะลาวสตาร์ วันนี้ได้ 1 กับ 7 นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข 7 72 73 78 12 13 18 นะครับ 3 ตัว 1 7 8นะครับหวยลาวสตาร์เนาะ1กับ 7 ตัวเน้นตัวเจาะ 72 78 12 ส่วนใน รอบ VIP นะครับ VIP ก็ได้ 1 กับ 7 เหมือนกันนะครับพี่ๆรูดไปที่เลข 7 เนาะเมื่อวานนี้ออก 71 เนาะ 70 72 75 10 12 15 นะครับ 3 ตัว 170นะครับผม แนวทางนะครับหวยลาวสตาร์เนาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ